บางทีกลางคืนเนี่ยมันชอบมันตัดลวดหนามแล้วมันก็แอบแบบเข้ามา ยิ่งช่วงปะทะครับมัน ไม่เหมือนทหารผีครับมันชอบแบบคืบคลานเข้ามา
อืม
แต่ว่าจุดที่มันวางเนี่ยมันเป็นจุดที่ตรวจการไม่เห็นครับมองไม่เห็นครับมองไม่เห็นเลย จะได้ยินเสียงอย่างเดียวแล้วเสียงมันมาทุกวัน
อืม
เสียงคนเหยียบ ใบไม้เสียงคนเหยียบกิ่งไม้หัก
อืม
แบบกรอบกรอบแกรบแกรบ
2 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ว่ามีเหยียบทุ่นระเบิดของร้อยตรงนั้น
ตอนนั้นผมโกรธมากครับ ใจผมแบบ ผมอยากจะลงไปยิงกับมันให้หมดแม็กเลยครับเพราะว่าหัวหน้าพล ผมเห็นแกมาตั้งแต่วันแรกครับแกเป็นคนดีมากเลยครับ แกงต้มมาม่าต้มไข่ให้ผมกินอยู่เลยวันหยุดยิงแบบมันหิวครับ
ค่ะ
จนหยุดยิงเสร็จแกก็ มากินไข่ต้มกินไข่ต้ม แกก็พาไปไอ้เส้นทางที่แกเหยียบอะครับ วันประมาณวันก่อนผมยังเพิ่งเดินลาดตระเวนอยู่เลยครับนั่นคือฝั่งเรานะครับ
อืม
ออกไปจากหน้าบังเกอร์ไม่ได้ไกลด้วยไอ้ที่ไปเดินดูเนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ย ผมจะเดินลาดตระเวนดูลวดหนามที่เราวางไว้เนี่ย
อืม
มันโดนตัดหรือเปล่ามีรอยแบบเอาไม้มาทับหรือเปล่า
อืม
จุดนั้นที่หัวหน้าพลโดนเนี่ยวางเยอะ
อืม
ประมาณ 5-6 ลูกครับบริเวณนั้นไม่ไกลนะครับ
อืม
เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ครับประมาณ 5-6 ลูกแต่ว่าโชคดีมากๆที่ ไม่มีใครเหยียบเพิ่ม
อืม
ณตอนนั้นหัวหน้าบอลครับ
อืม
ผู้หมวดบอลเป็นรุ่นพี่ผม2 ปีครับก็คือออกไปกับหัวหน้าพล แกจะพาไปเดินลาดตระเวนตรงนี้ทุกวันครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยครับ
ค่ะ
บางทีกลางคืนเนี่ยมันชอบมันตัดลวดหนามแล้วมันก็แอบแบบเข้ามา ยิ่งช่วงปะทะครับมัน ไม่เหมือนทหารผีครับมันชอบแบบคืบคลานเข้ามา
อืม
ตอนกลางคืน ทุกวันครับแทบจะทุกเวลาเลยครับ
อืม
แต่ช่วงหลังหยุดยิงมันก็ยังมาอยู่นะครับ
อืมอืม
แต่ว่าจุดที่มันวางเนี่ยมันเป็นจุดที่ตรวจการไม่เห็นนะ
อืม
มันทึบมากป่าทึบกว่านี้
อืม เหมือนเคยเดิน
มองไม่เห็นครับมองไม่เห็นเลย จะได้ยินเสียงอย่างเดียวแล้วเสียงมันมาทุกวัน
อืม
เสียงคนเหยียบ ใบไม้เสียงคนเหยียบกิ่งไม้หัก
อืม
แบบก็กรอบแกรบแกรบ
แล้วเราทำไง
ห้าหกคน
เราก็
เรา
ออกไปเลยหรือว่า
ออกไม่ได้ครับ
อืม
ออกไปคือระเบิดตอนนี้มันวางเยอะมากครับออกไปยังไงก็โดนครับ
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แนวแบบ แนวบังเกอร์ตัวเอง
อืม
ผมไม่ให้ออกเลยครับถ้าออกมันอันตรายมากยกเว้นจะมีคำสั่งอื่นๆถ้าจะออกเนี่ยอย่างเช่นจะออกไปทำอะไรเกี่ยวกับแบบหน้าแนวอย่างเช่นแบบ ทำภารกิจหรือว่าอะไรสักอย่างอย่างน้อยเนี่ยต้องมี EOD
อืม
เคลียร์ด้วย
อืม
เข้าด้วย
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาก็ปฏิบัติแบบนั้นครับ
อืม
มันเป็นการแบบ save กำลังพลของเราให้ปลอดภัยด้วยครับแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ย ผมเองก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาวาง
อืม
คือไม่มีใครคิดนะครับ
ค่ะ
ถามว่าแบบพวกผมอยู่เข้าเวรจัดเวรยังไงทำไมมองไม่เห็นส่วนหนึ่งคือป่ามันทึบมากครับแล้วก็ช่วงนั้นนะครับฝนตกบ่อย ฝนตกมันตรวจการฟังเสียงส่องกล้องไหนอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับ
อืม
ดูมองไม่เห็นจริงนึกภาพฝนแบบเทลงมาครับถ้ามันแอบมาฝังตอนนั้นนะครับคือไม่มีใครรู้
ค่ะ เดือนนิดๆแล้วเราก็ยังอยู่ในที่ตั้ง การใช้ชีวิตของเราเป็นยังไงบ้างในมุมที่แบบว่า เราจะต้องปฏิบัติอยู่ในฐานอะไรเงี้ยผ่อนคลายขึ้นบ้างไหม
ผ่อนคลายขึ้น พอสมควรครับแต่ก็ ไว้ใจไม่ได้ บางทีอาจจะใส่มาตอนนี้เลยก็ได้ครับหรือว่าแบบวันพรุ่งนี้หรือคืนนี้หรือยังไงก็ไม่รู้ครับ
แล้ววันวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างคะที่เนี่ยที่มันเริ่มสบายขึ้นเรามีได้ออกกำลังกายได้ไป แบบได้ทำอะไรที่แบบว่าสร้าง ฐานที่มั่นให้มันมั่นคงไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการต่อเติมที่มั่นเนี่ยแหละครับ
โอเค
เพราะว่ายิ่งการตั้งรับอะครับมันไม่มีคำว่าเสร็จหรอกครับ
อืม
มันมีแต่แบบต้องดีขึ้นเรื่อยๆครับ ของการตั้งรับทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ครับถ้าออกกำลังกายก็คือเนี่ยนะครับก่อกระสอบทราย
อืม
ใช้แรงเยอะนะครับ
ถือว่า
ก่อสอบทรายก่อปูนนะครับ
ทุกวันนี้ยังกินอิ่มนอนหลับ
ใช่ครับกินอิ่มนอนอุ่นนะครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เราได้มีโอกาสแบบ ทำกับข้าวกินกัน เองบ้างไหมคะหรือว่า
อ๋อก็มีครับ
อืม
ทำกับพี่ทหารพรานเนี่ยครับ
ส่วนใหญ่เป็นเมนูอะไรอ่ะ
ถ้าล่าสุด หมูจ้อนครับเพิ่งจับงูได้ครับงูเหลือม ต้มงูครับ
เออ
กินกันผมก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกครับ
เออ
มากินที่เนี่ยแหละครับ
เป็นไง
เหมือนเนื้อไก่นะครับอร่อยครับอร่อยครับ
อืมจะพูดอะไร ถึง คนที่เขาเสียสละที่ต้องแบบทั้งเจ็บทั้งเสียชีวิต คนบนสมรภูมิที่เราร่วมกันรบกันมานะ
ขอใช้คำว่าแบบสดุดีได้ไหมครับ
ได้
ขอสดุดี กับนักรบทหารกล้าทุกนายเลยครับทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นทหารพรานทหารเขียว ทหารอากาศหรือแม้กระทั่งแบบ ยันพลทหารคนสุดท้ายครับ คือ ณตอนนั้นนะครับมัน เป็นความรู้สึกที่ผมก็ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน
อืม
ทุกคนแบบช่วยกันจริงๆครับ
อืม
แม้กระทั่งส่วนหลังด้วยนะครับ
อืม
อย่างของผมเองจะเป็นในส่วนของหน้าแนว
ค่ะ
หน้าสุดเลยครับ ส่วนหลังเนี่ยหมายถึงส่วนส่งกำลังบำรุง
อืม
หรือแม้กระทั่งแบบ เจ้าหน้าที่สื่อสารหรือแม้กระทั่งทุกส่วนครับ
อืม
หรือแม้กระทั่ง พี่ๆน้องๆชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่ได้ออกไปครับ
อืม
คนช่วยกันครับ
อืม
ข้าวน้ำอาหาร
อืม
แบบ พี่ๆชาวบ้านก็ยังแบบส่งมาช่วงที่วันที่ปะทะครับถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงแต่ตอนนั้นก็
ค่ะ
ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะอพยพออกไปหมดแล้วครับจะเหลือแต่เจ้าหน้าที่ในส่วนของแบบ
อืม
ปกครองหรือว่าแบบตำรวจอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมค่ะ
ยังอยู่ในพื้นที่
อืม
ก็ยังแบบสนับสนุนทุกอย่างขาดเหลืออะไรก็แบบบอกเขาได้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ส่งมา ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสบายดีสบายมากครับรวมไปถึงพี่ๆน้องๆทหารทุกคนครับ
ดังนั้นก็วันนี้อยู่กับพี่จิรัตน์ขึ้นมาพี่จิรัตน์เราเปิดแนะนำนิดฮะในฐานะที่อยู่ในโครงการจรวดมาพอสมควรเลย
ครับก็ขอสวัสดีครับก็ในฐานะที่ได้สรปนะครับได้ดำเนินการวิจัยพัฒนาจรวดมาตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันนะครับก็ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของผลงานที่เราได้ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นในส่วนของจรวดขนาด 122 มิลลิเมตรนะครับที่วางอยู่ด้านบนนี้นะครับ
สองลูกด้านบนนี้เลยใช่ไหมครับ
ก็ 2ลูกด้านบนนะครับก็จะเป็นจรวดระยะยิง 40 กิโลเมตรและระยะยิง 30 กิโลเมตรซึ่งเป็นจรวดขนาด 122 มิลลิเมตรนะครับ
โดยไซส์พอๆกันเลยนะครับประมาณนี้มาถึงจะต่างกันนิดนึงแต่ว่าก็คือมิติค่อนข้างเหมือนกันยิงได้ลำกล้องแบบเดียวกัน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ตัวลูกจรวดเนี่ยใช้กับตัวฐานยิงนะครับหรือระบบจรวดแบบ SR4 นะครับซึ่งมีประจำการ
ในกองทัพบกอยู่แล้วใช่ไหม
ในกองทัพบกอยู่แล้วนะครับก็คือวัตถุประสงค์ของสรปคือวิจัยเพื่อเป็นลูกจรวดสำหรับใช้งานในกองทัพนะครับ
อ๋อคือทบเนี่ยมีรถยิงอยู่แล้วแล้วก็มีจรวดอยู่แล้วด้วยแต่ว่าจรวดมันเป็นสิ่งที่มันแบบยิงไปเรื่อยๆอะนะสิ้นเปลืองไปดังนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดสมมติอนาคตเนี่ยเราต้องหาลูกจรวดมาชดเชยทดแทนในพวกนี้ขึ้นมาเราจะได้ทำเองได้ในประเทศใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับใช่เลยครับ
ถ้างั้นลองคุณพี่จิรัตน์ช่วยบรีฟนิดนึงสิครับผมว่าอย่างจรวด SR4 เนี่ยไอ้ส่วนที่เราทำพวกหลายทั้งหลายต่างๆพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเราโฟกัสตรงไหนเป็นพิเศษบ้างอะครับผม
ครับก็ปัจจุบันนะครับเรามีโรงปฏิบัติการที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งโรงปฏิบัติการนี้ก็คือเป็นโรงงานที่วิจัยพัฒนาจรวดปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทำได้ในส่วนของ ที่เราเรียกว่าส่วนขับเคลื่อนจรวดนะครับก็คือในส่วนของแล้วก็ตัวประกอบรวมนะครับจรวดในส่วนของตัวขับเคลื่อนจรวดเนี่ยเราก็จะมี สามารถทำดินขับเชื้อเพลิงแข็งแบบ composite ได้นะครับ
อ๋อทำดินขับด้วยตัวเองในโรงปฏิบัติการของเราเลยใช่ไหมครับผม
ทำดินขับด้วยตัวเอง ใช่ครับ แล้วก็ตัวส่วนหางเนี่ยก็จะเป็นในจรวด 122 เนี่ยครับจะเป็นจรวดส่วนหางแบบ wraparound fin นะครับเป็นหางม้วนนะครับแล้วก็
อ่าฮะ เป็นหางม้วนพับ
เมื่อยิงออกไปมันก็จะกางออกมานะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของหัวรบนะครับ เราก็ใช้เป็นหัวรบแบบมีสเก็ตนะครับ ใช้
เป็น fragmentation blast
เป็น fragment นะครับมีสเก็ต
ครับผม
fragmentation
ก็คือส่วนหัวรบก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้แหละครับผมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ด้านบนสุดก็เป็นชนวนนะครับ ปัจจุบันเราก็ตัวโรงปฏิบัติการของสทปก็สามารถที่จะทำการผลิตนะครับ หรือทำทั้งได้ในส่วนดินขับ แล้วก็ประกอบรวมตัวลูกจรวดครบนัดได้นะครับ ก็เป็นความสำเร็จในการวิจัย ซึ่งเราได้ ดำเนินการมาตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันนะครับ เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี
ก็
53 ครับ
ครับก็ใช้เวลามานานพอสมควรเลยครับคือว่ากว่าจะทำได้กว่าจะทำสำเร็จกว่าจะทดสอบอะไรเนี่ยมีกระบวนการค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยขึ้นมา เมื่อวานเราได้มีการไลฟ์เรื่องของพวกมาตรฐานทางจรวดไปเหมือนกันซึ่งก็มีหลายตัวมากที่ต้องควบคุมอย่างตรงนี้คือเราทำหัวรบทำส่วนดินขับทำปลอกทำมอเตอร์ทำส่วนทางหลังขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปกติพี่จิรัตน์ถ้าเกิดสมมติเราทำขึ้นมาเนี่ยสมมติของมีของอยู่แล้วเนี่ยจรวดลูกหนึ่งเนี่ยปกติกระบวนการเนี่ยเราใช้เวลากันเยอะไหมครับผม
กระบวนการในการผลิตนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนล็อตที่เราจะสั่งนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยขีดความสามารถของโรงปฏิบัติการก็ได้เป็นเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ 100 นัดครับ
โอเคครับก็คืออันนี้คือเป็นมาตรฐานโดยปกติของเรานะครับผมในอนาคตเวลาจะ
ครับ ครับ
scale up หรืออะไรต่างๆมันก็แล้วแต่ของที่จะมีด้วยขึ้นมาและนี่คือปริมาณที่เราอยากใช้ได้ขึ้นมาหัวรบนี่ขนาดนี้โดยตั้งแต่ตรงส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเยอะขนาดไหนครับผมดินหัวรบต่อนัดเนี่ยฮะ
หัวรบเนี่ยจะมีรัศมีการสังหารหรือรัศมีทำลายประมาณ 48 เมตรนะครับ
ครับก็คือส่วนนี้ขึ้นมานะฮะ
ใช่ครับครับ
อ๋อครับ
ในส่วนของหัวรบเนี่ยเราก็ใช้หัวรบจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ชนวนหัวจากต่างประเทศ
ครับ อืม
แล้วก็นอกนั้นเราก็จะมีความร่วมมือกับทางศูนย์บริการสร้างอาวุธในการทำหัวรบด้วยนะครับ
อ๋อของกหใช่ไหมครับก็คือเขาก็ช่วยทำให้บางเหล่าบางส่วนด้วย
ครับของกลห ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมก็เหมือนกับเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีกับเครื่องมือหลายๆอย่างขึ้นมาคือสตปก็อาจจะไม่ได้มีครบทุกอย่างแต่ว่าสมมติ partner ในเราเนี่ยเรามีปุ๊บเราก็ใช้ตรงนี้ขึ้นมาได้อย่างน้อยจะได้
ครับ
service อะไรทั้งของในประเทศของเราได้ด้วย
ครับ
ครับผมตัวนี้ระยะยิง10กับ40มันต่างกันยังไงบ้างครับไอ้30กับ40เนี่ยฮะ
ต่างที่ความยาวนะครับปัจจุบันก็คือลักษณะด้านนอกเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็ต่างกันที่ความยาวนะครับ
ครับ
ตัว 40 กิโลเมตรจะมีปริมาณดินขับจรวดมากกว่าก็จะยาวกว่าประมาณ
ประมาณนิดนึงใช่
นิดนึงครับ
ครับผม
จะยาวกว่านิดนึงประมาณ
ไม่หลักไม่กี่เซนนะฮะเท่าที่สังเกต
ครับประมาณ 20 เซนนะครับ
ครับผมได้ก็โอเคก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของผลงานที่เอามาโชว์ในงานนี้ครับก็เป็นจรวดที่ทำแล้วทดสอบแล้วยิงแล้วผลิตจริงในประเทศแล้วด้วยก็เหมือนเป็นตัวอย่างอันหนึ่งจริงๆสตบเราอาจจะมีจรวดหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวก็คงจะไปดูต่อไปแต่เดี๋ยวนอกจากจรวดที่เพื่อใช้ในราชการสงครามโดยตรงแล้วเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีจรวดอันอื่นด้วยซึ่งบางท่านก็บอกว่าแล้วเทคโนโลยีจรวดเนี่ยมันเจาะจงเหรอขึ้นมามันใช้ในงานนี้จริงมันมีงานทางฝั่งพลเรือนหรือฝั่งอย่างอื่นด้วยเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวอย่างนิดนึงว่าโอเค
ครับ
มีเทคโนโลยีตัวที่2ที่ของจรวดในวันนี้ขึ้นมาอย่างกลุ่มที่มีคนเคยถามกันอยู่ว่าตัวจรวดดัดแปลงสภาพอากาศเนี่ย ฮะครับผม
ครับเดี๋ยวขอเชิญคุณไพศาลนะครับ
ครับ ได้เอาพี่ไพศาลพี่ไพศาลครับผมเนี่ย
ครับไปพูดนะครับ
พี่ไพศาลขึ้นมาพี่ไพศาลดูแลอันนี้อยู่พอดีเลย
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
พี่ไพศาลช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงสิครับว่าจรวดดัดแปลงสภาพอากาศเราเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงไหนใครเป็นรุ่นใครเป็นความต้องการแรกๆของเราเนี่ยฮะ
อ๋อครับ ในส่วนของจรวดดัดแปลงสภาพอากาศเนี่ยนะครับ ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างสทปนะครับ แล้วก็กรมฝนหลวงนะครับ
อ๋อกรมฝนหลวงคือเขามีภารกิจเรื่องนี้อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ ชื่อกรมฝนหลวงเราก็พอจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ว่า
มีเหตุร้อนเหตุอะไรต่างๆขึ้นมาเขาก็ต้องไปดูแลตรงนั้นขึ้นมาครับผม
หลักๆคือ ครับ ไม่ว่า ฝนแล้งนะครับ
ฝนแรงน้ำขาด
ก็ทำฝนเทียมนะครับหรือว่าถ้าเกิดลูกเห็บ
ครับผม ครับ
ก็ช่วยในเรื่องของการบรรเทาลูกเห็บครับ
อ๋อใช่ครับแต่โดยปกติกรมฝนหลวงเนี่ยเขาใช้เครื่องบินนี่ใช่ไหมขึ้นมา
ใช่ครับ
ใช่ครับผมเครื่องบินขึ้นมาแต่ที่ได้พอเราดีไซน์มาทำไมเราถึงไม่ใช้เครื่องบินแล้วทำไมถึงเราเลือกมาใช้เป็นจรวดอย่างเงี้ยครับผมมันมีข้อดีอะไรที่เขามองเห็นไหมฮะ
ได้ครับก็ขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับ ก็คือว่าปกติในกระบวนการการทำ ตัวฝนเทียมเนี่ยนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของการโปรยสารเคมีนะครับ
ใช่โปรยสารเคมี
แล้วก็จะเกิดการควบแน่นของตัวเมฆนะครับ
ครับผม
แล้วกระบวนการสุดท้ายก่อนที่เมฆจะกลายเป็นฝนเนี่ยนะครับ เราก็จะโปรยสารเคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า silver iodide นะครับ
silver iodide
เพื่อที่จะทำให้ตัวเมฆเนี่ยกลั่นตัวกลายเป็นฝนนะครับ
ครับเหมือนจับตัวลงมาแล้วเป็นฝนได้นะฮะ
ถูกต้องครับ ซึ่งกระบวนการเดิมเนี่ยเราก็จะต้องใช้นักบินนะครับขับเครื่องบินนะครับ แล้วก็ บินเข้าสู่ ก้อนเมฆนะครับ
กลุ่มเมฆนะครับเนี่ย
ซึ่งก้อนเมฆเนี่ยเขาก็จะหนาทึบแล้ว เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์อะไรเขาก็จะมองไม่เห็นนะครับก็จะเป็นอันตราย
ใช่ ใช่คือมันจะมืดไปหมดเลยเพราะว่ามันเมฆดำเมฆแบบฝนใกล้ตกเนี่ยฮะใช่ไหม
ถูกต้องครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลย มีทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือการใช้จรวดตัวนี้นะครับ
ครับ
ที่เราจะส่งตัวจรวดแล้วก็ตัว silver iodide นะครับที่เป็นสารเคมีในการทำให้เกิดฝนเนี่ยนะครับขึ้นไปสู่ท้องฟ้านะครับ ก็คือตัวจรวดตัวนี้นั่นเองครับ
ก็คือแทนที่จะใช้เครื่องบินเสี่ยงบินเข้าไปในพื้นที่ที่อันตรายก็คือใช้จรวดยิงจากภาคพื้นดินไปแทน
ถูกต้องครับ
ใช่ครับอ๋อโอเค
เราก็สามารถที่จะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะครับก็คือตัวต้นทุนของจรวดเนี่ย
เครื่องบินออกบินก็แพงนะ ครับ ครับ
ในการส่งขึ้นไปนะครับ เมื่อเทียบกับการที่ใช้เครื่องบินส่งขึ้นไปเนี่ยก็จะถูกกว่านะครับ
ถูกกว่านะครับผมใช่ไหม
ถูกกว่าครับ แล้วก็อีกประการอย่างที่กล่าวไปก็คือว่าลดความเสี่ยงที่เกิดอันตรายกับตัวนักบินและเครื่องบินได้ด้วยครับ
อ่า มันเหมือนได้สองอย่างลดความเสี่ยงคือถ้าเกิดเครื่องบินเป็นอะไรนักบินนักเครื่องบินตกนักบินเสียชีวิตก็ยิ่งเป็นกันใหญ่แต่อย่างน้อยอันนี้อยู่บนพื้นแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วที่ว่าประหยัดนี่คือมันประหยัดยังไงบ้างครับเราดีไซน์ยังไงให้มันประหยัดบ้างอะครับผม
ครับในส่วนของตัวการออกแบบของเรานะครับ ก็คือตัวอย่างที่เห็นนะครับ ผิวข้างนอกเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัววัสดุคอมโพสิตนะครับที่จะเป็นลักษณะของตัวคาร์บอนไฟเบอร์
ครับ แข็งเป๊กเลยฮะ
นะครับครับก็จะเป็นในส่วนของตัว คาร์บอนไฟเบอร์ผสมกับเส้น เรซินนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติที่สามารถรับแรงดันได้ดีนะครับแล้วก็
อ่าลดแบบ
เขาเสมือนกับเป็นเหมือนพลาสติกอะครับ เพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าเขาตกลงมาเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือไม่ได้สูไม่ได้มีอันตรายไม่ได้เสี่ยง
ไม่เสียหายนะไม่เหมือนลูกเหล็กตกมาเหมือนเป็นท่อเหล็กใหญ่ๆตกมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับแล้วกระบวนการในการ ยิงของเขาเนี่ยนะครับก็คือเราจะยิงขึ้นไปในแนวดิ่งนะครับ
ยิงตรงๆแนวดิ่งอย่างนี้ฮะ
แนวดิ่งหรือว่าอาจจะเอียงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามุมค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ
อ่า อ่า
แล้วตัว
ยิงมุมชัน
จรวดเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปประมาณ7กิโลนะครับคือ performance เขาเนี่ยได้ประมาณ
ๆ 7 กิโลอะ
6-8 กิโล
7 กิโลก็หก
ทำไมถึงเป็น 6-8 ล่ะครับ
มัน
ก็เพราะว่า
ช่วงเมฆฝนมา
นะ ระดับนั้นเนี่ยก็คือจะมีเมฆเย็น ซึ่งเป็นระดับเมฆที่ไว้ใช้ทำตัวฝนเทียมลงมาครับ
อ๋อ ทำฝนเทียม อ๋อคือเราคำนวณมาแล้วว่าความสูงขนาดเนี้ยพอดีเป็นมาว่าทำขึ้นไปถึงได้โปรยสารเคมีได้แล้วก็ตกกลับมาแล้วตกกลับมามันเป็นตกแบบไหนครับเนี่ยใช่ไหมจะตกใส่หัวใครไหมฮะ
ถูกต้องครับ ครับ ก็ลักษณะของจรวดอย่างเงี้ยเราก็จะตกเป็นลักษณะเหมือน projectile
พาราโบลายิงขึ้นไปใช่ไหมครับ
เป็นพาราโบลาใช่ครับ แต่ถามว่าในส่วนของตัวที่ปล่อยสารเคมีก็คือพอมันไปถึงชั้นเมฆแล้วเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าตรงเนี้ยนะครับจะมีช่อง
มี
ตรงนี้นะครับ
ช่องพ่นสีขาวๆนี่ไหม
ก็จะเป็นช่องที่ใส่พลุ silver iodide นะครับที่เป็นสารเคมีในการทำให้เกิดเป็นฝน
ครับ ก็คือมันจะโปรยออกมาตามช่องพวกนี้
ใช่ครับ เราก็จะมีตัวระบบ timer นะครับ
ครับ
พอถึงระยะเวลาที่ตั้งไว้ก็จะเป็นระยะเวลาเดียวกับที่ตัวจรวดเนี่ยขึ้นไปถึงชั้นเมฆ
ขึ้นไปถึงความสูงที่ว่านั้น
ถูกต้องครับ
อืม
เขาก็จะ eject ไอ้ตัวของ
สารเคมีพวกนี้ออกมา
สารเคมีตัวนี้ออกมา ซึ่งตัวจรวดเนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้งหมด 4 ช่อง
อ๋อฮะ
นะครับ ขั้นต่ำเนี่ยเราใช้ประมาณสัก 3 ช่องเนี่ยก็เพียงพอต่อการทำให้เกิดฝนแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าเราก็เผื่อไว้เป็น 4 ช่อง
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยพอเราปล่อยปุ๊บ silver iodide แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของระบบหน่วงเวลาอีกหน่อยหนึ่ง
ทวงเวลาลงเวลาไว้อีกฮะ
ครับ แล้วพอจรวดเริ่มตกลงมาแล้วเนี่ยนะครับ
เริ่มโค้งลงมาแล้ว
เพื่อความปลอดภัยเรามีระบบ safety
อ่า
เรียกว่าระบบ eject ร่มนะครับ
เหมือนเป็นพาราชูตออกมา
เพราะฉะนั้น พอมัน eject ร่มก็คือมันปล่อยร่มมาปุ๊บเนี่ยจรวดเนี่ยแทนที่จะตกลงมาด้วย gravity นะครับ
ด้วย อ่าฮะ
ก็จะมีร่มหน่วงก็จะค่อยๆลงมาเป็นร่มชูชีพ
มันก็ค่อยๆลงมา มันก็จะไม่ ตกใส่ใครแบบรุนแรงเกินไป
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นทำให้ตัวจรวดที่ตกลงมาเนี่ยก็คือความเร็วไม่มาก ก็จะไม่เป็นอันตรายต่อคนที่อยู่ด้านล่างครับ
อ๋อ แสดงว่ามันมีมวลล่มชูชีพซ่อนอยู่ข้างบนหัวนี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับที่เราเห็นยาวๆเนี่ยนะครับ
ครับอ๋อมันเลยกินที่นิดนึง
ก็จะมีส่วนของตัว ระบบร่มนะครับ อยู่บริเวณด้านหัว
อ๋อก็เห็นก็ยิงลากยาวไปตรงนี้ได้แล้วก็ปล่อยสารเคมีตรงนี้ส่วนที่เหลือก็เป็นเชื้อเพลิงดินขับขึ้นไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับเราทดสอบครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อะครับ
อันนี้เรา
น่าจะสักพักหนึ่งเลยนะ
ทดสอบไปก็อันนี้พอดีเราปิดโครงการแล้วนะครับ
อ๋อปิดโครงการอ๋อโอเค
ครับก็น่าจะประมาณสัก2-3 ปีแล้วครับ
ได้ครับผมก็คือหมายความมีการทดสอบจริงแล้วล่ะเออหมายว่าใช่
ทดสอบจริงครับ แล้วก็เรามีการทดสอบนะครับ
ใช่
ตอนนั้นล่าสุดก็คือเราไปทดสอบยิงภาคพลวัตนะครับที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ
อืม อ๋อโอเค
ซึ่งเราก็เก็บมาเป็นวิดีโอด้วยนะครับที่เห็นตามรูปนี้เลย
ครับผมอ๋อนี่ขึ้นมาก็คืออ๋อเนี่ยเคยยิงกำลังยิงอยู่เลยเนี่ยยิงขึ้นไปขึ้นฟ้าเลย
นะครับ
นะ
ซึ่งตอนนี้ที่เรายิงขึ้นไปแล้วก็ด้วย ลักษณะของ
การเคลื่อนที่ของมันใช่ไหม
พื้นที่แล้วก็ตัวเมฆที่เขา ทำเตรียมไว้สำหรับ
เตรียมฝนเทียม
จะทำฝนเทียมแล้วเนี่ยนะครับก็จะเกิดเป็นลักษณะของฝนที่ตกลงมาอย่างนี้
ครับ ครับอ๋อนี่ไงเห็นไหมมันคือเมฆก่อตัวแล้วจับเป็นก้อนดำๆนั่นนะ
เนี่ยครับจะเห็นว่าเป็น ช่วงที่มันมีฝนตกเนี่ยครับเป็นกลุ่มตรงนี้
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือตกในเห็นก้อนด้านขวานี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะก็คือยิงขึ้นไปครับก็คือ
ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็คือจะบริเวณเหนือเขื่อนนะครับหรือบริเวณที่เป็นป่า
อ๋อเหมือนกับที่ว่าเจตนาแบบว่าให้ฝนตกบังคับให้ฝนตกเหนือเขื่อนจริงๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ถูกต้องครับก็จะช่วยเก็บน้ำฝนได้ดี
อ๋อมันก็จะสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างคือทำหน้าฝนแล้งก็ยังดีนึงหรือฝนไม่แล้งแต่ว่าอยากจะเก็บน้ำเราก็เลือกตำแหน่งให้ฝนตกอย่างนี้ขึ้นมาก็เหมือนกับเป็นวางแผน
ได้ครับก็ขึ้นอยู่กับ ปริมาณเมฆช่วงนั้นด้วยว่าเหมาะที่จะสามารถทำฝนเทียมได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับผมซึ่งก็เหมือนกับกระบวนการทำฝนเทียมตามปกติแหละแต่เรามีแค่เครื่องมือมีเครื่องมือใหม่มาเพิ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมก็ถือว่าดีเลยทีนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของโครงการของจรวดของสทบนะครับอันนี้คือเป็นโครงการจรวดที่เป็นแบบ dual purpose หรือใช้ทางภาคพลเรือนมาอันหนึ่งแล้วทีนี้แต่นอกจากนี้คือยังไม่ได้มีแค่นี้ มันมีโครงการจรวดที่เป็นภาคพลเรือนอีกอันหนึ่งที่มันเพิ่งมาโครงการปีนี้เองด้วยขึ้นมาว่าเป็นของใครขึ้นมาว่าจะมีทำขึ้นมาว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้มีเห็นโครงการเห็นจรวดไอ้ลูกสีแดงๆเนี่ยครับผมมันเขียนชื่ออยู่ด้านหน้าจรวดดับเพลิงขึ้นมาทีนี้มันจะเห็นว่าอยากจะอยู่กันนิดนึงว่าเอ๊ะนี่เป็นโครงการที่เพิ่งใหม่หลายๆคนที่มาปีที่แล้วบางทียังไม่เห็นหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่อยากให้ลองช่วยเล่านิดนึงได้ไหมครับว่าโครงการนี้มันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงขึ้นมาแล้วมีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษขึ้นมา
ครับก็โครงการนี้นะครับก็คือเป็นโครงการวิจัยและพัฒนาจรวดดับเพลิงครับก็ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าจรวดดับเพลิงเนาะก็คือวัตถุประสงค์ของจรวดตัวนี้คือเป็นทางเลือก
ครับ
ให้หน่วยดับเพลิงอะครับให้สามารถเข้าไปกู้ภัยเข้าไปดับเพลิงดำเนินการต่อได้ซึ่งถ้าจรวดสามารถดับเพลิงได้อย่างเงี้ย
ครับ อย่างนี้รูปดีเลยครับผม
ใช่ครับก็อย่างเงี้ยเป็นรูปดีเลย
ใช่ไหมนี่คือตอนที่จำลองการดับเพลิงใช่ไหม
ก็ ใช่ครับอันนี้คือตอนไปทดสอบสารดับเพลิงครับ
อืม
ซึ่งถ้าสามารถดับเพลิง ได้
อืม
ก็ถือว่าเป็นโบนัสที่ดีแต่จุดประสงค์หลักคือหน่วงไฟเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปดับเพลิงในอาคารได้
ครับ ครับ อ๋อคือเราไม่ได้คาดหวังว่าจรวดนี้จะต้องดับเพลิงวูบในทันทีแต่ว่าเราแบบว่าเฮ้ยเปิดโอกาสแบบไฟแรงๆมากเนี่ยสร้างจังหวะช่วงหนึ่งให้คนที่ผจญเพลิงเนี่ยสามารถเปิดเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับเข้าถึงพื้นที่ได้แล้วก็ดำเนินการต่อได้
ดำเนินการช่วยเหลือคนที่อยู่ข้างในหรือดำเนินการดับเพลิงด้วยวิธีการอื่นๆ
ใช่ครับซึ่งแพลตฟอร์มนี้คือเราเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเจ้าหน้าที่ครับ
ครับคือมันจะต่างกันนิดนึงอย่างบางทีเจ้าหน้าที่เนี่ยปกติเวลาดับเนี่ยเขาต้องลากสายดับเพลิงเข้าไป
ครับ ใช่ครับ
แต่นี่คือเหมือนกับสร้าง range หรือสร้างระยะเข้าถึงที่มากขึ้นโดยที่ยังตัวเองยังปลอดภัยอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเราจรวดเพลิงจรวดนี่ไซส์นี่ขนาดประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ยขึ้นมา
ตัวนี้จะเป็น 89มิลลิเมตรครับ
89มิลลิเมตรใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ขนาดใหญ่กว่าลูกปืนคอนิดนึงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง
ใช่ก็ ใช่ครับเพราะว่าจรวดตัวนี้จะพัฒนาต่อจากจรวดฝนดังนั้นขนาดคือจะใกล้เคียงกัน
ครับ อ๋อคือเราเอาองค์ความรู้ที่ได้จากจรวดฝนนะก็มาต่อยอดด้วยแหละคือไม่ใช่เชื้อเพลิงขับดันแต่ด้วยความที่ว่าให้มันเนื่องจากมันไม่ต้องบินสูงมาก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
6-7 กิโลเอาบินแค่ระยะใกล้ๆก็เลยลดขนาดลงมาได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ แล้วที่นี่เวลาทำจริงขึ้นมาคือมันคงไม่ได้ใช้แค่นัดเดียวใช่ไหมเพราะเห็นมีอยู่ข้างๆอีกอันหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือจะเป็นการสามารถยิงซันโวได้ถึง4นัดกรณีที่แบบไฟยัง
กดรัวๆอย่างเงี้ยไหม
ไม่ใช่ครับก็คือจะหน่วงเวลาสัก2 วิ2-3 วิแล้วก็ต่อเนื่องเลย
อ่าฮะต่อลูกต่อ ครับก็ยิงเหมือนกับยิงต่อเนื่องไปว่าจะเกิดอะไรต่างๆขึ้นมาเหมือนกับอันนี้เราเป็น
ครับ ครับ ครับ
product ที่เราร่วมกันทำใช่ไหม
ใช่ครับเป็นได้รับเงินได้รับงบประมาณจากวชมาครับ
รับทุน อ๋อวชสปอนเซอร์เรื่องของงบการวิจัยตรงนี้ให้ใช่ไหมฮะครับแล้วเราทำก็ทำดูเหมือนจะเนี่ยดูเห็นจากชื่อเหมือนจะทำในประเทศเรากันหมดเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเป็นชิ้นส่วนในประเทศทั้งหมดเลยครับ
100%ชิ้นส่วนในประเทศครับผมอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่มีใครบ้างเนี่ยมีพระจอมเกล้าลาดกระบังลาดกระบังอยู่ด้วยกันขึ้นมาแล้วสทปเราแล้วระบบไอ้ตัวแท่นยิงเนี้ยเราดีไซน์อะไรกับมันบ้างครับผม
ครับผม ใช่ครับ
ขึ้นมาเราตัวทำที่นี้ขึ้นมาคือเราดีไซน์คือมันช่วยให้แบบเราไม่ต้องแบกไปทีละนัดขึ้นมาใช่ไหมติดกับยานพาหนะหรืออะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเอาไว้ติดกับยานพาหนะและสามารถเข้าถึงได้เร็วครับ
อ๋อก็
ครับผมเข้าถึงได้เร็วยิงได้แม่น
คือแบบว่า อ๋อใช่ยิงได้แม่นนี่คือหมายความว่าคือแบบยิงมือ
ครับ สามารถปรับมุมอะไรต่างๆได้แม่น
เราก็คำนวณเลยว่ามุมนี้ยิงได้กี่องศากี่องศา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็จะมีเห็นมีขึ้นมาปุ๊บอันนี้ก็สั่นหัวไปทั้งแท่นนี้ชุดนี้ มันดูใหญ่เหมือนกันนะฮะเนี่ย
ใช่ครับใช่เป็นต้นแบบครับตัวนี้จะเป็นต้นแบบแท่นยิงแต่ถึงเวลาสมมติถ้าพัฒนาต่อไปปุ๊บก็จะสามารถก็คือจะ
ครับหนักไหมฮะเนี่ย ครับ อืม
customize กับแพลตฟอร์มอะไรต่างๆได้อีกครับ
ครับอันนี้คือเหมือนกับเป็นตัวตั้งต้นว่าโอเคเราวางนี้นะอันนี้เหมือนนึกถึงผมนึกถึงจินตนาการว่าเหมือนวางอยู่หลังรถปิกอัพอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ
ครับแล้วชุดดับเพลิงก็เข้าไปไอ้นี่ก็ยิงจากข้างหลังไปให้
ใช่ครับ ใช่ครับเราจะดีไซน์ให้สามารถติดตั้งได้ต่อครับตัวนี้
ครับ เห็นมี built-in กล้อง camera built-in sensor หลายตัวอยู่เหมือนกันเลยนะเนี่ยฮะมาข้างๆ
ใช่ครับ
ขึ้นมา
ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัว rangefinder ครับตัวจับระยะ
ครับก็อ๋อคือหมายถึงว่าเราจะได้รู้ว่าเวลายิงไปปุ๊บไอ้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยระยะเท่าไหร่จากจุดเรา
ใช่ ครับระยะเท่าไหร่ใช่ครับวัดระยะเท่าไหร่แล้วก็คำนวณว่าเป็นมุมเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ
ต้องมุมเท่าไหร่ที่ยิงได้ก็เหมือนกับเป็น fire control แบบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็น fire control แบบหนึ่งครับ
ใช่ก็เหมือนคือเราก็ประยุกต์เทคโนโลยีพวกระบบควบคุมการยิงนั่นแหละ
ใช่ครับ
เหมือนระบบควบคุมการยิงที่เห็นตามป้อมปืนของรถของยานพาหนะต่างๆเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ประยุกต์มาแต่ว่ามาใช้กับของอุปกรณ์ภาคพลเรือนในการรักษาความปลอดภัย
ใช่ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับมาประยุกต์กับอุปกรณ์อย่างเนี้ยคือมาประยุกต์กับตัวจรวดดับเพลิงครับ
อ๋อ ครับผมอย่างแท่นนี้ขึ้นมาไซส์ขึ้นมาโอ้นี่อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันน่าจะหนักพอสมควรแต่ว่า
ครับ
ถ้าติดบนยานพาหนะก็ไม่เป็นไรมั้งเพราะว่ามันแบบคนไม่ต้องแบกขึ้นมา
ใช่ คนไม่ต้องแบกอยู่แล้วครับ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ประมาณรถกระบะคงไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์
พอถึงเวลา <laughs> แบกมอไซค์ไม่ได้ไหว
ครับ ครับผมได้อันนี้เราปกติ phase นี้ปัจจุบันการศึกษาของเราทำไปถึงขั้นไหนแล้วครับผม
เฟสหมายถึง
ครับหมายถึงว่าตอนนี้เราทำไปถึงขั้นตอนไหนแล้วครับตอนนี้คือเราเริ่มจะมีแผนการทดสอบยิงทดสอบอะไรหรือเปล่า
เฟสต่อไปนะครับจรวดเนี้ยจะเป็นยิงสำหรับดับไฟป่า
ดับไฟป่า
ซึ่งปัญหาเนี้ยคือว่าปัญหานี้คือว่าไฟป่าเราจะเห็นแล้วนะครับว่าในภาคเหนืออะไรต่างๆพวกเนี้ยจะมีปัญหาไฟป่าเยอะมาก
มีเยอะเลย ครับ
ครับก็จรวดเนี้ยจะสามารถยิงไปตอบโจทย์ดับไฟป่าได้ซึ่งจรวดเนี้ยเคยยิงได้สูงสุด จากพื้นสู่พื้นอ่ะได้ถึง 500 เมตรครับ
ก็500 เมตรก็คือยิง
ใช่ครับ แล้วก็
เล็งจะข้ามนะมุมได้
ใช่ครับ อันนี้คือเป็นการยิงจริง แต่ถ้าการคำนวณอะได้ถึง1กิโลเมตรโดยประมาณครับ
อ๋อโอเคคือโดยทฤษฎี1 กิโลเมตรแต่ว่าโอเคเราคาดหวังว่าโอ้ effective 500แล้วกัน
ใช่ครับ
โอเคได้งั้นก็เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งเลยนะครับผมขึ้นมาของเทคโนโลยีของสทบอันหนึ่งขึ้นมาก็โอเคงั้นก็เป็นประโยชน์ของท่านมากเลยครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ